สิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือเปิดศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์
ท่านชูวิทย์ครับ ท่านคงต้องออกแล้วแหละครับ
เข้าไปแอบถ่ายมา นี่อยู่ใจกลางกรุงเทพ ท่านรู้อยู่แล้วว่ามันมีแต่ท่านยังให้เวลาเขาไปขนไปย้ายเนี่ย
เป็นบ่อนที่เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานนะครับเป็นปีเป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็คงจะต้องดูไปถึงในระดับกองบัญชาการอย่างชัดเจน
เผลอๆกินข้าวฮุนเซนอยู่เนี่ย
นี่ผมเรียนตรงๆผมยังไม่รู้มาก่อนคุณชูวิทย์เก่งมาก สวมวิญญาณนักสืบ FBI กับสกอตแลนด์ยาร์ด
ถ้าท่านเป็นอะไรผมยินดี ที่จะดูแล ท่านนะฮะ
ใครไม่ได้น้ำมาเอาเลย ลำบาก คุณรู้ไหมเนี่ยสำคัญแค่ไหนผมจะบอกให้กะละมังเนี่ยสำคัญที่สุด เอาขนของออกตอนมาทำงานหลังน้ำท่วมเอาไว้ซักผ้าอีก กระจุกอดกระจายไปอยู่ที่บ้านใคร ซ่องโสเภณีดีๆนี่
ก็อนุญาตจริงๆนะถูกต้อง
ในส่วนสถานที่บริการอาบอบนวดเนี่ยรถไฟไม่มีนโยบายให้เช่าสถานบริการประเภทนี้นะครับเท่าที่ผ่านมารถไฟไม่เคยให้ อนุญาตสถานบริการอาบอบนวดเลยแม้แต่รายเดียวครับผม
แล้วนี่มันคิดยังไงอ่ะเอาไปเซ็นเปิดอาบอบนวด คือมันเลอะเทอะมานานอ่ะ ไอ้ตำรวจบางคนน่ะตัวร้าย หากินจนมั่งมี ไม่คำนึงถึงความถูกต้องชอบธรรม
เพราะฉะนั้นปีหน้าคุณชูวิทย์เมื่อวานนี้ประกาศว่า จะไม่พูดเรื่องการเมืองแล้วจะพูดเรื่องอบายมุขอย่างเดียว
ดังนั้นผมขอทำเรื่องอบายมุขปีหน้าเปิดสงครามอบายมุข
คุณคิดว่าคุณไม่ตายเหรอ
ก็จำเป็น ไม่งั้นคุณเลือกผมมาทำไมตายก็ตายแล้วครับแต่สำคัญก่อนตายทำอะไรไว้บ้าง
ใกล้สิ้นปีแล้วที่ค้างคาไว้ก็ขอให้มันสำเร็จลุล่วงทีเถอะ ที่ยังค้างอยู่เริ่มจากบ้านเอื้ออาทรโครงการคลองด่าน โครงการแอร์พอร์ตลิงก์กทม2โฮเบลฮะโครงการรถดับเพลิงฮะ โอ้เพียง ขออวยพรให้ประเทศไทยปราศจากคอร์รัปชันปี 2555 นะขอไหว้ทุกคนนะ ขอให้ทุกท่านขอให้ปีใหม่ขอให้มีความสุขมากๆนะ ขอบคุณครับ